สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซินแสภาณุวัฒน์ พันวิชาติกุล เปิดคำทำนายคำพยากรณ์เอาไว้ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นธาตุไม้ คือดูดเงิน เศรษฐกิจมหภาคจะแย่ คนรวยจะรวยเพิ่มขึ้น ขณะที่คนจนจะจนเหมือนเดิม ซึ่งปีงูเป็นปีของการฉกชิงโอกาส แว้งกัด หักหลังกันในกลุ่มนักลงทุน นักการเมือง รัฐบาล ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับฮวงจุ้ยยุคเก้า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันของโลก เช่น น้ำท่วมโลก หรือการที่นักวิทยาศาสตร์ออกมาเตือนว่ากรุงเทพอาจจะต้องจมใต้บาดาล ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงต้องจับตาในเรื่องของการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ และจะทวีความรุนแรงต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขณะที่เกณฑ์การเมืองมีความเปลี่ยนแปลง ในรัฐบาล ส่วนปฏิวัติจะมีมาทีหลังสุด แต่ยังไม่ถึงขั้นตรงนั้น ยุบสภามีโอกาส สุกงอม และไม่ได้ดั่งใจ การเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกว่าร้อนแรง หากบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผ่อนคลายลง แต่หากดื้อดึงต่อสู้ฝืนดวง ก็อาจจะจรละลี คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟองสนานจามรจันทร์ โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า สถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้น พลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความ หรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้น จึงต้องจับตาคดีความใหญ่การต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆ ซึ่งจะเข้มขึ้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอ จะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพ อับแสงพลิกผัน อันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไป ซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่รอบแรกจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคม มีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้น คือปฏิวัติรัฐประหาร ขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้ง รวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์ หมูท้าราชสีห์ ดังที่ปูมโหน บันทึกไว้ในอดีตเช่น การลักไก่ร่างกฎหมาย นิรโทษกรรมเหมายกเข่ง เมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาล หรือเหตุการณ์เมษาวาย นายทหารจปรเจ็ด ก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติลสุรานนท์ นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเป็นต้น คำทำนายโหรโสรจะทำนายว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ต้องจับตามอง จากอิทธิพลจากดวงดาวสำคัญเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีและราหู ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดี แต่บังเอิญย้ายจากกลางราศีเมษไปซ้ายมือ เข้าราศีถัดไปจากเดิมที่ต้องถอย แต่กลับกลายเป็นการย้ายแบบเดินหน้า ทำให้อะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลง เช่น เรื่องธุรกิจมีการเคลื่อนไหว มีอะไรแปลกๆ และที่สำคัญคือ มีอะไรเกี่ยวกับเด็กๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ ความเป็นอยู่ของสังคม เกี่ยวกับการเมืองด้วย เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การเคลื่อนไหวทางการเมืองใหญ่ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน และธันวาคมต้องระวังอาจจะมีเหตุรุนแรง เนื่องจากการเคลื่อนย้ายดวงดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เหมือนที่ผ่านมา ลักษณะที่เกิดขึ้นและรวดเร็วมาก มีการแบ่งกลุ่มใหม่ขึ้นมา กลุ่มเก่าหายไป เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ อาจจะขยายไปต่างประเทศได้ ทั้งนี้ คนในแวดวงการเมือง อาการน่าเป็นห่วง เหมือนคนไม่ค่อยแข็งแรง เดินกระเพกกระเพก แต่ค่อยๆเดิน คนเลยไม่ค่อยเห็น หรือเซไประยะหนึ่ง และจะไปทะเลาะกันต้นปีแบบน่าเป็นห่วง อาจจะใช้กำลังคนที่มีอยู่มาสู้กัน ส่วนสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศ ต้องจับตา ต้องสร้างรากฐานความแข็งแกร่ง จากในประเทศและค่อยๆฟื้นตัว อย่างไรก็ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์ที่เกิดโรคระบาดขึ้นอีกครั้ง ต่อเนื่องจากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นโรคเก่า ติดต่อจากสัตว์ ดูเหมือนเป็นโรคธรรมดา เหมือนจะไม่ค่อยน่ากลัว แต่ที่จริงมีการพัฒนาจนอันตราย ติดต่อกันมาก เรื่องนี้ต้องระวัง เพราะหนัก ต้องไม่ประมาท ความคืบหน้า ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผยชื่อคนเป็นนายกต่อจากอุ๊งอิ๊ง ราชรามัน โหรชื่อดังให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆ ทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ ในประเด็นดวงชะตาประเทศไทยปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ว่าในเรื่องการเมืองในช่วงแรกเดือนมกราคมถึงมีนาคม เป็นช่วงคุกรุ่น อาจจะมีคนถูกใจไม่ถูกใจ หรือมีการชุมนุมก็ว่ากันไป แต่เมื่อเข้าสู่เดือนเมษายน โดยเฉพาะตั้งแต่ สิบสี่ เมษายน หกแปด ดาวอาทิตย์ไปกุมที่ราศีเมษ และดาวพุธกับดาวเสาร์ ซึ่งเรียกว่าโยกถึง ก็จะเริ่มมีปรากฏการณ์อะไรที่เคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มจะไม่เป็นไปตามนั้น กล่าวถึงความสัมพันธ์จะเป็นแบบรบไปเจรจาไป ต่างฝ่ายต่างถืออาวุธหันเข้าหากัน แต่ก็ยังพยายามตกลงผลประโยชน์กันไปด้วย ซึ่งในวันนั้นจะเห็นภาพของผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ไม่ลงตัว ข้อตกลงเริ่มไม่เป็นไปตามอย่างที่คิด เพราะมีตัวแปรอื่นเข้ามาสอดแทรก และจะผูกโยงไปถึงเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้นำ หรือก็คือนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ ตนว่า ตามหลักการ ไม่ได้คิดเอาเองหรือรักหรือเกลียด ซึ่งตนนั้นก็เคยพยากรณ์ไว้ตั้งแต่วันแรกที่นางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี คือเต็มที่ หก เดือน หรืออย่างมากสุด เก้า เดือน ซึ่งก็ใกล้เคียง เพราะดาวเป็นแบบนั้น โหรราชรามันยังกล่าวต่ออีกว่า ส่วนผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนถัดไป ตนมองว่าน่าจะเป็นคนใหม่ไปเลย ไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็นมาแล้ว แต่หากถามว่าเป็นคนใหม่แล้วจะเป็นที่พึ่งของคนทั้งประเทศได้หรือไม่ ต้องเข้าใจว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีอำนาจเยอะมองตรงไหนก็เกี่ยวกับนายกไปหมด ดังนั้นคนใหม่ที่จะมาน่ะนอกจากมีความรู้ประสบการณ์และเครือข่ายความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆที่ดีแล้ว ยังต้องมีดวงชะตาที่เป็นคุณต่อบ้านเมืองด้วย ทั้งนี้หากดูเรื่องความเหมาะสมก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเมือง และหากจะให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น ก็น่าจะเป็นคนที่มีรายชื่อต่อจากพรรคเพื่อไทยก็ได้ อาทิเช่น มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แต่ต้องบอกว่าตนไม่รู้จักกับนายอนุทินเป็นการส่วนตัว เป็นเพียงการมองจากดวงดาวและดวงชะตาของคน ซึ่งอนุทินดวงดีและมีแววจะเป็นนายก